สวัสดีครับบ่าวมึงเลยเคยอุดรรายงานตัวครับพี่น้อง ห่างหายไปหลายมื้อบ่ได้ลงคลิปครับผมอากาศหนาวเย็น มื้อนี้วันหยุดก็เลยออกมาเลาะหายิงปลาน้ำหมู่เพิ่นครับผม ปลาในปลาเบ็ด เลาะไปเรื่อยๆครับเอาติดตามมึงเด้อพี่น้องสิหมานบ่สิมีแต้มบ่มื้อนี้ไปกันครับ นี่แหละครับพี่น้องไม้เฮามื้อนี้ ปลาในปลา เม็ดหลายอยู่ครับผม มื้อนี้ว่าเป็นตากล้องให้เพิ่นครับ เพิ่นมีพันสามคนครับผม ปลาตัวใหญ่เด้อครับเด้อ พันผู้หนึ่งลันแล้วบางหนึ่งนี่บักกะโพกแตกออกไปนัดหนึ่งแล้ว ยกโป้ให้อย่างดีแก้วหรือบ่แก้ว หมายงามอยู่ครับมื้อนี้ เป็นปลาปือปลาบัวน้อยๆครับผม อุ้ยหมายงามขนาดพี่น้อง เอารุ่นไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสิมีแต้มมีตัวมาโซ่ให้เบิ่งบ่ครับ โอ้ยบ่ได้เอาอัน แก้วมืดมานำพี่น้องบ่เห็นตัวปูตัวปลาน้ำเพิ่นครับ ย่างมือเอแล่เลยล่ะครับมื้อนี้ ทำงานแล้วพี่น้องอาวุธหนักทำงานแล้ว เงียหลอนครับ ผักอันนี้กินได้พี่น้องขั้นสมแซ่บๆนี่เอาไปน้ำบ่ครับนี่ เอา เดี๋ยวได้มาเลาะแล้ว เอาไปน้ำครับผม เรียบร้อยครับได้ไปขั้นสมแล้วครับนี่ ไม่ได้เอาถุงมานำ ใบมันยุบแต่ตายไม่ได้ถือกหยังนะพี่น้องอากาศมันเย็นครับนี่ อากาศมันหนาวแห้งครับ มันก็เลยยุบ จากน้อยนี่ก็สิตายเบิดแล้วครับนี่อากาศเย็นๆหนาวๆ โอ้แต้มแรกมาแล้วพานเบียร์จัดมาแล้วครับคุณ
หัวแต่มาครับหัวแต่มาครับก็เลยเห็นว่ายอยู่นี่ยิ่งเลย
คุณ คุณหมานเลยครับแต้มแรกมาแล้วมาแล้ว
ใส่หลังครับสอดพุดเลยครับ
คุณ เข้าใส่นี่
ข้างข้างหลัง
โอ้ แน่นอนเหรอวะ
สอดพุดครับโอ้แค่
โอ้จัดพานเบียร์จัดครับผม โอ้ยน้ำใสดีขนาดครับพี่น้องคุณ นี่มันเย็นจ้อยๆดีขนาดบนนี้ โอ้ยหมวยเอแล่แล้วพี่น้อง ยางขักยางแน่มื้อนี้ เอา สามพันกำลังลุ่มกันอยู่ครับ นี่พันเบียร์ บ่เข้าบ่เข้า
ลอยมาพี่ลอยมาพี่บาทนี่ ไม่เรียนลอดใต้สะพานไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อตัวสองตัวกอดคูมานี่นะมันแม่เบียร์ โอ้ยบ่เข้าบ่เข้า อ๋อถู เร็ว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 หุ่นสี่ห้าตัวหุ่น นี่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 อยู่นี่ตัวนึงเบียร์เบียร์ใกล้ๆนี่ เที่ยงแล้วพี่น้องบัดนี้ได้แต้มเดียวครับ หิวเขาก็หิวเอาพอแล้วครับแต้มเดียวพอได้ปนพี่น้อง ได้เก็บผักเก็บหญ้ามานํครับนี่ ไปกินกับปนนะครับ เอาไว้ติดตามต่อพ่อกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้โชคดีมิใช่สุภูสุขคนพี่น้องผมสวัสดีครับ